เอาละครับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเก็บมาฝากนะครับพบรถเวสป้าดัดแปลงมาเป็นร้านกาแฟเล่ขายตามข้างทางแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยนำไม้ลังนั้นมาดัดแปลงนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงว่าเขามีการทำกันอย่างไรนะครับที่แหล่งท่องเที่ยว บริเวณหลังพระวิหารมงคลบพิตรคลองท่ออำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เองครับใครพบเห็นก็ไปซื้อมาฟังเสียงในการค้าขายครั้งนี้ที่อยู่ใต้ต้นไม้ก้ามปูหลังใหญ่ และนี่เป็นรถเวสป้าสีน้ำตาลสวยงามข้างหลังทำด้วยไม้ลังและนำอุปกรณ์กาแฟพ่วงอยู่ตรงท้ายแหมเป็นอาชีพที่ดีจริงๆนานๆเกิดโควิด -19 ก็หันอาชีพมาขายกาแฟในแหล่งท่องเที่ยวในเขตพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เองนะครับแหมสีสันรถเวสป้าคันนี้ขายได้วันหนึ่งต้อง 40-60 แก้วเชียวนะแก้วละ 35 บาทถึง 40 บาทบางครั้งก็ 50 บาทก็แล้วแต่นะฮะการสั่งของกาแฟนี้นะครับในการทำก็ทำแบบโบราณแหมเจ้าของเขาบอกว่าเขาชอบกินกาแฟและเป็นครูด้วยก็เลยหันมาขายกาแฟแบบนี้ซะเลยหลังจากมีช่วงโควิด -19 ยังไม่ได้สอนนักเรียนเลยหันดัดแปลงนำมาขายกาแฟและชาเขียวโอ้โหแต่งร้านเล็กๆน้อยๆน่ารักเชียวแหละออกแบบและเล็กๆน้อยๆหลายคนติดใจก็หันมาซื้อกันเป็นจำนวนมากและตามมาขายที่หลังพระวิหารมงคลบพิตรนะครับบริเวณคลองท่อเขตอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจะไปเรื่อยๆวนๆเวียนๆอยู่ตรงนี้นั่นแหละครับก่อนหน้านั้นจะขายอยู่บริเวณวงเวียนโรงเรียนอยุธยาอนุสรณ์แต่เกิดการจะเล่ร่อนไปเรื่อยๆส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะตามมาซื้อเพราะเนื่องจากว่าการเล่ร่อนขายกาแฟนี้จะอยู่ในเขตแถวๆนั้นนั่นแหละเดี๋ยวก็หาเจอแน่หลายคนก็ตามมากินเนื่องจากราคาถูกและหวานอร่อยโอ้โหหวานมันตรงนี้แหมขับเวสป้าวนไปวนมาสุดยอดจริงๆขายเป็นอาชีพเสริมวันหนึ่งตกประมาณ 1,600 1,700 เชียวนะตั้งแต่ขายราคาแก้วละ 35 บาทถึง 60 บาทก็มี นั่นแน่นั่นแน่มารอคิวกันเป็นแถวเลยนะรู้ว่ามาอยู่ตรงนี้โอ้โหมารอซื้อกันเป็นแถวเลยรอกันหน่อยนะเดี๋ยวก็ได้กินแหมกาแฟเล่ร่อนของเวฟป้าโอ้โหแล้วมีการออกแบบเองด้วยนะในการค้าขายเป็นร้านค้าของตนเองออกแบบเองทุกอย่างโอ้โหเนี่ยปั่นใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมแหมรอแป๊บนะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วจะได้กินเร็วๆนี้แหละโอ้ท่านผู้ชมหลายคนบอกว่าแหมอร่อยจริงๆและตามมากินตามมาซื้อที่เนี่ยแหละอร่อยและถูกด้วย ส่งให้หน่อย
อ๋อได้ครับ
ครับมาซื้อบ่อยไหมฮะ
จริงๆแล้วผมมาทุกวันเลยครับ
อื
<laughs> อร่อยครับอยู่ร้านนี้
ม ครับ
ลูกค้าประจำ
ใช่ครับเป็นลูกค้าประจำครับ
เป็นลูกค้าประจำมานานยัง
ก็ตั้งแต่ขายอะครับ
อืม
ครับ
ขายนานยัง
น่าจะประมาณ เกือบเดือนแล้วครับ
เกือบเดือน
เดือนสองเดือนได้พี่
ครับถ้าไม่เจออยู่ตรงโน้นก็ตามหาไหม
ตามครับอร่อยครับ
อืมตามหา
ครับพี่
มันรสชาติเป็นไง
เออมันกลมกล่อมดีครับ
อืม
สู้ร้านใหญ่ๆได้เลยครับพี่
แพงไหมครับ
ไม่แพงครับ
เท่าไหร่
ประมาณ35 ถึง 45 บาทครับ
อ๋อ บางครั้งเห็นบอกต่อคิวด้วยก็มี
ใช่ครับคนเยอะครับ <laughs> คนเยอะเลย
อืม แต่วันนี้คนน้อยหน่อย
นะครับวันนี้คนน้อยหน่อย
อืมวันนี้ซื้ออะไรฮะ
เป็นชาเขียวครับ
ชอบกินเหรอครับ
ใช่ครับชอบกินครับพี่
อืมแล้วอยากฝากยังไงคนที่ผ่านมาอะไร
อ๋อก็จริงๆแล้วก็อยากให้ลองเปิดใจดูครับจริงๆร้านเล็กๆอย่างนี้ก็อร่อยสู้ร้านใหญ่ๆได้เหมือนกันครับ
ดูแล้วลงทุนมากไหม
ก็จริงๆแล้วน่าจะลงแรงมากกว่า
อืม
ก็น่าจะลงทุนอยู่ครับ
ลงทุนน้อย
ลงทุนน้อยครับ
ไม่ต้องไปเช่าเลย
ครับ เขามีความสามารถครับชงเก่งอร่อยด้วยครับ ครับพี่
งงไหมว่าอาชีพเป็นครูแล้วก็มาทำอย่างเงี้ย
ก็งงครับแต่ ยุคนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็น่าจะหารายได้เสริมกันหลายคนครับ
ค่ะ
น้องครับตรงนี้น้องเริ่มทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เริ่มทำมาได้สักประมาณ2 เดือนกว่าๆแล้วครับ
อ๋อ
ก็ช่วงโควิดเมื่อ2 เดือนที่แล้วก็แบบเริ่มทำกาแฟขายปกติชอบทำทานเองอยู่แล้วครับแล้วก็แบบได้มีโอกาสมีอุปกรณ์นะครับก็ลองก่อนหน้านี้คือลองเปิดขายหน้าบ้านก่อน ที่ต่างอำเภอครับแต่มันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์มันยังไม่เข้าถึงลูกค้ามากพอครับก็เลยแบบเรามีมอไซค์หนึ่งคันเวสป้าเก่าๆหนึ่งคันเราก็เลยแบบมีไอเดียที่จะทำแบบเป็นลังไม้แล้วก็ทำเป็นบาร์เล็กๆ ขึ้นมาเพื่อที่แบบจะขับออกมาขายในเมือง ก็ที่เราจะเข้าถึงลูกค้าครับเพราะว่ายุคสมัยนี้มันแบบอยู่กันที่มันหากินลำบากหน่อยเราก็เลยแบบเหมือนต้องหากลุ่มลูกค้าเข้ามาเจาะหาตลาดหาลูกค้าให้เข้าถึงง่ายขึ้นเงี้ยครับ
ในการหาลูกค้าเราหายังไงอะ
หาลูกค้าก็คือเริ่มแรกคือผม ไม่ได้ผมมาเลยมาถึงวันแรกก็คือตั้งร้านขายเลยแล้วแบบเหมือนแบบลูกค้าก็มาเองเงี้ยครับ มีลูกค้าตามมาเองก็คือแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนเนี่ยแหละครับเพื่อนคอยมา support เราตลอดเวลาเราโพสต์ลง Facebook อะไรเงี้ยครับก็มีแบบกลุ่มเพื่อนๆคอยเข้ามาอุดหนุนคอยมาช่วยโปรโมทอะไรเงี้ยตลอดครับ
แล้วมีหลายเมนูไหมคะที่เราขาย
มีหลายเมนูครับมีทั้งเมนู คนที่สำหรับคนที่ไม่ทานกาแฟเลยแล้วก็สำหรับเมนูกาแฟก็มีตั้งแต่ทุกเมนูเหมือนตามร้านกาแฟทั่วไปเลยครับแล้วก็
อ๋อ ถ้ามีเมนูอะไรบ้างคะมี
มีพวก มีตามนี้เลยครับเราก็จะมีพวก อเมริกาโน่เอสเปรสโซ่แล้วก็คาปูชิโน่ลาเต้มอคค่าแล้วก็พวกเมนู orange อเมริกาโน่เงี้ยเป็นกาแฟส้ม แล้วก็มีพวกเมล็ดพิเศษเมล็ดต่างประเทศเงี้ยครับ
อืมราคาล่ะคะราคา
ราคาเราเริ่มต้นตั้งแต่35 บาทจนถึงกาแฟแก้วละ100 บาทก็มีครับมีทั้งเมล็ดไทยเมล็ดต่างประเทศเงี้ยครับเราก็ขายราคาแต่ละเมล็ดเราจะขายราคาไม่เหมือนกันเงี้ยครับ
อ๋อแล้วผลการตอบรับล่ะคะการขาย
ราคาตามเมล็ดใช่ครับ ดีเลยครับถือว่า เดือนแรกที่มาขายเนี่ยวันแรกผมตั้งเป้าไว้แค่สักประมาณ10 แก้วก็ดีใจแล้วแต่วันแรกที่เราออกมาขายเนี่ยเราขายได้30 แก้วเนี่ยมันก็เกินเป้าที่เราตั้งไว้แล้วแล้วทีนี้เราก็เหมือนกับมีกำลังใจแบบออกมาทุกวันอย่างเงี้ยครับก็คือเราก็ยอดขายมันก็ทั้งคงที่ทั้งมากขึ้นเสาร์อาทิตย์อะไรก็ต่างกันไปอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราไปรับกาแฟมาจากไหน
ใช่ กาแฟเราซื้อจากโรงคั่วครับเรามีโรงคั่วที่เราซื้อประจำอย่างนี้อยู่แล้วครับ
เขามาส่งหรือเราสั่ง
เราวิ่งไปเอาเองบ้างแล้วก็ส่งไปรษณีย์บ้างเงี้ยครับ
ไกลไหมครับ
อายาลาครับปทุมตลาดไทยนี่เอง
อ๋อขับรถไฟ
ส่วนมากหลังๆเนี่ยผมจะสั่งให้ส่งไปรษณีย์มามากกว่าใช่ครับเพราะว่าเหมือนเราขายทุกวันเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมขายทุกวันผมจะไม่ได้หยุดเลย
แพง
เราก็ไม่มีเวลาไป
แพงไหม
ตกแล้วแต่เมล็ดครับมันมีตั้งแต่หลักกิโลละ400 บาทขึ้นไปเงี้ยครับแล้วมันอยู่ที่เราจะเลือก
ชาติอะไร
เรื่องรสชาติพวกกาแฟนม ชาไทยชาเขียวอะไรพวกนี้คิดเองหมดเลยครับ ใช่ทุกอย่างคิดเองหมดไม่ได้ไปเรียนหรือว่าไม่ได้มีสูตรจากที่ไหนมา
คิดลองกินเองอะไร
ลองกินเองครับแล้วก็ให้คนอื่นลองชิมบ้างอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
แล้วตรงนี้นะฮะ การทำตรงนี้เราคิดว่ามันจะไปได้ไกลไหมฮะ
ก็ผมก็เชื่อว่ามันก็อาจจะไปได้เรื่อยๆนะครับก็อาจจะไม่ได้ มันอยู่ที่ทำเลด้วยเนาะเหมือนกับว่าเราเคยมีที่ที่แบบมันเป็นที่ของเราที่ประจำของเราเงี้ยเราพอมีลูกค้าประจำอย่างเงี้ย หนึ่งคือถ้ารสชาติเราดีเนี่ยลูกค้าบอกต่อลูกค้าก็กลับมาหาเราอย่างนี้เรื่อยๆผมก็มองว่า อาจจะดีไปกว่านี้ไหม ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันขึ้นอยู่กับแบบ ลูกค้าที่แบบเข้ามาหาเราอย่างเงี้ยแต่เราก็มาตรฐานเราคงเดิมแน่นอนครับคือเราขายมาตรฐานนี้เราก็ยังยึดมาตรฐานนี้อยู่เรื่อย
เห็นบอกเมื่อก่อนเป็นครู
ๆใช่ครับตอนนี้ก็ยังเป็นครูอยู่ครับ
เป็นครู
ใช่ครับเป็นครูสอนวิชาดนตรีครับ
ที่ไหน
อยู่แถวสายไหมดอนเมืองครับ
อ๋อแล้ว
ใช่ครับ
ทำไมถึงหันมาทำตรงนี้อะฮะ
เราชอบทานด้วยครับเป็นคนชอบทานกาแฟอยู่แล้ว แล้วก็ก่อนหน้านี้อยู่โรงเรียนผมก็ ทำพวกชาเป็นขวดทำชาเป็นขวดทำโกโก้เป็นขวดอย่างเงี้ยครับเราก็ขายส่งให้โรงเรียนอยู่แล้วแล้วทีนี้เนี่ยช่วงโควิดเราไม่ได้ไปโรงเรียนเลยมันหยุดมานานนะครับ ใช่แล้วเราก็เลยมีอุปกรณ์อยู่แล้วเราก็เลยแบบออกขายแบบนี้ ใช่ครับ
อุปกรณ์นี่เรามีเราไปซื้อมาเองหรือเราเก็บไว้หรือ
อุปกรณ์พอดีเราชอบทานเราก็ซื้อเก็บเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับพอเรามีทุนหน่อยเราก็ซื้อเก็บซื้อเก็บไว้อย่างเงี้ยครับ เราถึงเวลาเก็บจนมันเป็นชุดใหญ่เราสามารถออกขายได้อย่างเงี้ยครับ ก็คือเราไม่ได้ซื้อทีเดียวแล้วก็เอามาขายเลยเราค่อยๆซื้อไปเรื่อยๆ
ถ้าอยากคนอยากมาซื้อจะอยู่ตรงไหนบ้าง
ตอนนี้นะตอนนี้เราย้ายมาขายอยู่ที่บริเวณหลังวิหารวัดมงคลบพิตรถ้าก่อนหน้านี้ผมขายอยู่ตรงวงเวียนอยว ก็คือตรงฝั่งทางไปสภ.อยุธยาครับ คือก่อนหน้านี้จะขายอยู่ตรงนั้นแต่ตอนนี้ มันจะมีงานมรดกโลกเนาะผมก็เลยมูฟมาขายตรงนี้แทน ครับผม
ครับแล้วเบอร์โทร
เบอร์โทรครับก็มีเบอร์โทรกับเพจที่ติดต่อได้ครับ
ชื่อร้าน
ชื่อร้าน Slow Coffee ครับตามนี้เลยครับ Slow Coffee นะครับแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ 0821985646 ครับ
อีกครั้ง
0821985646 ครับฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ